ครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วฮะ อ้าวติดไฟแล้วฮะเตรียมพร้อมอ่ะไปเลยพวกเราไปยามเบ็ดกันอืมไปหนูเดินไปเดินไป นะฮะดูเบ็ดก่อนยามเบ็ดก่อนเป็นไงมั่ง
ยังไม่ถูก
ยังไม่กินเลยตัวนี้อ้าวยังไม่กินเลยฮะท่านผู้ชม ดูตัวอื่นดิ กินไหมกินไหม นะฮะ
อ่านี่ยังไม่กิน
อันนี้ก็ยังไม่กินนะครับ เย้ ติดบ้างไหม
ดูอ่ะเนี่ย
อ้าว
กินแล้วโอ้โหสองตัวทั้งปลาทั้งกบเลย
ไหน อ้าวทั้งปลาทั้งกบเลยครับท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยปลาโอ้ อ่ะ
โอ้โห
อ่ากูนี่ เอาเอามา
เอาเอาปลาดุกก่อน
เอาปลาดุก
อ่าใส่ก่อน
อ่าไป อ่าไปต่อไปต่อ ครับท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่เราใส่เสร็จอะไรเสร็จเราก็มายามแบบนี้นะฮะจนกว่าพรุ่งนี้เช้านะฮะพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมากู้อีกทีหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนี่เป็นการใส่เบ็ดแบบธรรมชาติใส่แบบวิธีเรียกว่าทำตาม ท้องไร่ท้องนาตามวิถีของชาวไร่ชาวนานะครับอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะเรากำลังใส่เหยื่อใส่เหยื่ออยู่นะ นะติดไหมติดไหมมีอีกไหม โอ้โหพันใหญ่เลยฮะท่านผู้ชมอ๋อสงสัยจะตัวใหญ่แน่ๆเลยอ่ะ
กอดู อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ไหมอยู่ไหมลองดู
โอ้โหมาช้าไปมั้งโอ้โห
มันพันเต็มอ่ะ เป็นไงฮะอยู่ไหม
ไม่อยู่เลยหลุดสงสัยจะตัวใหญ่
โอ้โหหลุดไปแล้วนะครับน่าเสียดายเหลือแต่เบ็ดครับ
พันต้นข้าวอยู่
อ่ะเหลือแต่เบ็ด
เดี๋ยวจะเบ็ด
ครับอ่ะ
เสียดาย
ครับ
ใส่
เสียดายนะฮะอ๋อใส่เหยื่อ เดี๋ยวใส่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ้าว ไว้มากู้พรุ่งนี้เช้า
โอ้โหน้ำขุ่นหมดเลยสงสัยตัวใหญ่
ครับ
อ่า
ไปไปต่อไปดูต่อ
อะไรโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเลย
โอ้โห โอ้โหเอาเอาเลย
โอ้โหนี่
ไอช่อนเจอไอช่อนแล้วไอช่อนติดนะฮะท่านผู้ชมนะครับเนี่ยไอช่อนตัวเบ้อเริ่มนะฮะเท่าแขนเท่าแขนเลยฮะ
ต้องดึงมาเบาๆงั้นมันจะดิ้น
อ๋อมันจะดิ้นใช่ไหมอ๋อต้องดึงมาเบาๆอย่างนี้เลย
โอ้โห เบลอเธอ
อืม ครับนะ
เอาข้องมาเอาข้องมา
เอาของมาเลยหนูเร็ว
เอามันดุดแล้ว
นะ เร็ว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  เออเอาเอาเอาใส่ใส่ข้องแล้วใส่ข้อง อืม
อืมโอ้หมานไว้วันนี้ อือ กิโลหนึ่งเลย อ่ะปิด เรียบร้อยเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน
ครับอ๋อ คุณพี่ตอนนี้เราได้ปลาแล้ว
ครับเดี๋ยวผมก็พาไปที่เถียงนาผมก็ได้กลางกลางนาครับ
อืม อ่าเดี๋ยวเรานอนที่นี่เลยเนาะ
เถียงกลางนา นอนที่นี่กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนตอนเช้าเราก็
ครับ ค่อยมากู้
กู้เบ็ด
ครับ
ครับได้ปลาตั้งเยอะเลยวันนี้
โอเคนะ
ข้าว
โอ
พอดี้เลย
นะโชคดีโชคดีครับมา
ครับ ครับปะ
มาแล้วไอ้หนูมาตามมา ไฟกำลังติดเลยพี่แล้วพี่วิชาญจะทำเมนูอะไรให้ผมชิมมันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมจะทำปลาเผากับต้มต้ม ปลาช่อนใส่ผักกระแยง
โอ้โห
ใส่รสให้มันเปรี้ยวหน่อย
เนี่ยพูด
จะได้อร่อยอร่อย
ต้องพูดแล้วอยากเลยเนี่ยน้ำลายไหล โอ้โหไฟกำลังติดเลย
ต้ม ปลาช่อน
เนี่ยปลาช่อน
ใส่ผักกระแยง
โอ้มีเผาเกลือบ้างเนี่ยมีเกลือบ้างไหม
ใส่จะเผาเกลือ
มีเอาอะไรมามั่งเนี่ย อืมเดี๋ยวต้องไปดูก่อน เอ้ยดำดำ
ต้มเลย
ครับ
โอ้โหใส่กระทะเรียบร้อย
โอ้โห
ต้มปลา
ครับ
ช่อน
ครับท่านผู้ชมนะฮะนี่คือชีวิตจริงนะฮะของพี่วิชาญนะฮะ ทำไร่ทำนาเสร็จเราก็มาต้มปลากินเผาปลากินแบบนี้พี่ยังอยากจะไปทำงานรับจ้างอีกไหมครับ
เออแต่เมื่อก่อนใช่แต่เดี๋ยวนี้ สู้อยู่บ้านเราไม่ได้
ครับ
ได้อยู่กับครอบครัว
อืม
ได้อยู่กับลูกกับเมียแล้วก็ ทำนาทำไร่ดีมีความสุขกว่า
ภูมิใจไหมครับการที่เป็นลูกชาวนา
ภูมิใจครับเพราะว่าเรา ปู่ย่าตายายเราก็ ทำมาหากินกับพื้นดินของเรา
ครับ อยู่ก็พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัว
พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ
ครับนะฮะเป็นชีวิตที่เรียกว่าอยู่กับธรรมชาติมีความสุขดีมีความภูมิใจนะฮะเพราะว่าข้าวอะไรทุกอย่างทั้งข้าวทั้งนาทั้ง
ครับ เราหาเองกินเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขา
ครับ ไม่ต้องไปซื้อหาตามท้องไร่ท้องนา
ถ้า ครับ
ครับนะฮะท่านท่านผู้ชมนะนี่คือชีวิตของ ชาวไร่ชาวนานะที่หากินด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับแล้วก็ภูมิใจที่เป็นลูกชาวนานะฮะชีวิตของพี่วิชาญนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีเมนูเด็ดด้วยนะฮะนี่กำลังต้มกระทะอยู่นะฮะจะมีต้มปลาใช่ไหม
ต้มปลากับ
เนี่ยปลาเผาก็กำลังจะสุกจะได้ที่แล้วฮะ
ปลาเผา จะได้ที่แล้ว
ครับนะฮะ นาขายข้าวขายอะไรเนี่ยมีความคิดไหมจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวที่นู่นที่นี่
มีครับความคิดผมว่าจะพาไปเที่ยวหลายที่
อืม
แต่ว่าถ้าลูก เมียอยากไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะพาเขาไปเที่ยว
ครับ
เพราะว่า ผมขายข้าวได้
อืม
เขาเที่ยวนะที่ไหนผมก็จะพาไป
ครับ
ให้แต่เขามีความสุข
ครับ
ครับผม
นี่คือความรู้สึกของพี่วิชาญนะฮะเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะฮะก็ยังมีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะพร้อมลูกพร้อมเมียนะครับ หลายคนหลายท่านคงจะอิจฉาอยากจะมีบรรยากาศแบบนี้นะฮะแต่รายการของเรานะฮะพิเศษนะฮะท่านอยากจะไปที่ไหนอยากจะอะไรยังไงแบบไหน เราพร้อมที่จะนำภาพและความรู้สึกบรรยากาศต่างๆนะให้กับผู้ชมได้ดูและชมกันนะครับ โอ้ปลานี่ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย
อ้าวสุกแล้วมั้งนี่โอ้พอดีได้ได้ที่แล้ว
โอ้จับไหวไหมจับไหวไหม
โอ้โหร้อน
ร้อนเดี๋ยวหาเออเดี๋ยวเอาไปไปตองดิ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่าช้อน
อ่า
โอเค
เรียบร้อย
ครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้มันก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปกู้เบ็ดกันนะจะได้ปลาหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะคุณพี่เขาอยู่นู่นนะฮะเขากำลังกู้อยู่นะครับตามผมมาครับ กู้เบ็ดได้เยอะไหมครับ
อยู่ได้เยอะอยู่ครับ
ได้เยอะอ๋อเนื้อเรือ
ครับ เดี๋ยวจะไปกู้ต่อ
กู้ต่อ
ครับ
ครับนะฮะมาดูวิธีการกู้ต่อนะครับเบ็ดที่ก็ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะหลังที่เมื่อคืนก็ยามด้วยนะโอ้โห
โอ้ยถูกแล้วกบ
กบอ๋อมีกบ อ๋อครับนะฮะนี่กบนะฮะกบมันจะพันอย่างนี้อ๋อ
โอ้ ถูกกบด้วยครับ พันอยู่นะครับ
ครับนี่ฮะ
ได้แล้วกบตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
เนี่ย
อ่าครับครับอ๋อมันจะได้ประมาณนี้นะครับ อืมเป็นอาหารนะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเป็นไงบ้าง
ถูกนี่ครับปลาดุก
โอ้โหปลาดุกได้ปลาดุกด้วยนะฮะตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยังดิ้นอยู่เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมนะฮะเช้าแล้วเราก็กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ปลามันเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำเมนูกันนะฮะหลังจากที่เรากลับกลับบ้านนะครับขอบคุณพี่วิชาญมากนะฮะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใส่เบ็ดปลาแล้วก็เบ็ดกบด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กคงจะไปโรงเรียนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราก็ร่ำลาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเจอเจอในอ่าคราวหน้านะครับกับรายการดีเจพาเที่ยววันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปไอ้เล็กไปโรงเรียน